ในยุคสมัยที่กรุงพาราณสียังเป็นศูนย์กลางแห่งความมั่งคั่งและการค้าขายของชมพูทวีป บรรยากาศของเมืองเต็มไปด้วยความคึกคักของเหล่าพ่อค้าที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อแสวงหาผลกำไรจากการแลกเปลี่ยนกัน มีตั้งแต่ผ้าเนื้อดี อัญมณี ไปจนถึงเครื่องเทศหายาก แต่ท่ามกลางเสียงอึกทึกของตลาดนั้น ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ที่เงียบสงบ ยังมีสำนักตักศิลาของพระโพธิสัตว์ผู้ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ที่สาปาโมก พี่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณและการวางแผนชีวิตให้กับเหล่ากษัตริย์และบุตรเศรษฐีทั่วทุกสารทิศ พระโพธิสัตว์ในชาตินี้ไม่ได้เพียงแต่สอนวิชาไตรเพท แต่ท่านยังสอนวิชาการจัดการชีวิตให้มีความสมดุล ทั้งในด้านความมั่งคั่งภายนอก และความมั่นคงภายในจิตใจ ท่านมักจะสอนลูกศิษย์เสมอว่า คนเราหากมีแต่ความรู้ แต่ขาดสติปัญญาในการควบคุมความกลัว ก็เปรียบเสมือนเรือที่มีใบเรือขนาดใหญ่แต่ไม่มีหางเสือ ยอมถูกคลื่นแห่งความโลภพัดพาไปติดกับดักได้ง่าย ในเช้าวันหนึ่งที่อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าเปิดกว้างเหมาะแก่การเริ่มต้น ลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งที่เพิ่งจบการศึกษาในภาคทฤษฎีกำลังเตรียมตัวออกเดินทางเพื่อฝึกภาคปฏิบัติในป่าลึก พระโพธิสัตว์ได้เรียกพวกเขาเข้ามาพบ พร้อมกับให้ภารกิจสำคัญ นั่นคือการเดินทางไปหาแก่นไม้จันทน์ที่ล้ำค่ากลางหุบเขาอสูร การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การไปหาไม้ล้ำค่าเพื่อสร้างกำไร ท่านอาจารย์กล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น แต่มันคือการเรียนรู้เรื่องการบริหารความเสี่ยง พวกเจ้าต้องเจอทั้งสัตว์ร้าย สภาพอากาศที่แปรปรวน และที่สำคัญที่สุดคือ ความกลัวในใจตนเอง ซึ่งเป็นอุปสรรคที่ใหญ่กว่าศัตรูภายนอก หนึ่งในลูกศิษย์นามว่ากุลิส ผู้มีความทะเยอทะยานสูงตั้งแต่อายุยังน้อย ได้ถามขึ้นว่า ท่านอาจารย์ครับ หากเรามัวแต่ระวังภัย เราจะไม่เสียโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรก่อนคนอื่นหรือครับ ในโลกของการแข่งขัน ผู้ที่เร็วกว่าย่อมได้เปรียบครับ พระโพธิสัตว์ยิ้มอย่างเมตตาแล้วตอบว่า ความเร็วเป็นเรื่องดี แต่ความรอบคอบคือสิ่งที่จะทำให้เจ้าอยู่รอดได้นานที่สุดในสมรภูมินี้ การรีบเร่งโดยไม่ตรวจเช็คสภาพความพร้อมของร่างกายและจิตใจ ก็เหมือนกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่เจ้าไม่เข้าใจ สุดท้ายเจ้าจะเสียทั้งเวลาและต้นทุนชีวิต เมื่อคณะเดินทางก้าวเข้าสู่ป่าลึก บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป แสงแดดที่เคยส่องถึงพื้นกลับถูกกิ่งไม้หนาทึบบดบัง ความเงียบสงัดทำให้เสียงฝีเท้าของแต่ละคนดังชัดเจนขึ้น กุลิสเริ่มรู้สึกถึงความกดดัน เขาพบว่าความรู้ที่เคยเรียนมาในห้องเรียนนั้นช่างห่างไกลจากความจริงตรงหน้า ณ จุดนี้เองที่เขาเริ่มเข้าใจความหมายของการมีสุขภาพจิตที่ดี ในตอนกลางคืนรอบกองไฟ กุลิสสังเกตเห็นว่าเพื่อนบางคนเริ่มวิตกกังวล บางคนนอนไม่หลับเพราะกลัวภัยที่มองไม่เห็น กุลิสจึงนำหลักการสติระลึกรู้ที่อาจารย์สอนมาปรับใช้ เขาเริ่มวิเคราะห์ว่าความกลัวเกิดจากจินตนาการที่ปรุงแต่งเกินจริง หากเขาสามารถควบคุมลมหายใจและทำจิตให้เป็นสมาธิได้ เขาก็จะมองเห็นความจริงของป่าไม้และสัตว์ร้ายตามความเป็นจริง สมาธิคือการประทำของความคิด เราควรจัดวางพลังงานไปในส่วนที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ทิ้งไปกับความระแวงที่ไร้ประโยชน์
ในวันที่3ของการเดินทาง พวกเขาได้พบกับนักบวชชราผู้หนึ่ง นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมพื้นที่กว้างขวาง นักบวชผู้นั้นดูมีความสุข และมีผิวพรรณที่ผ่องใสอย่างยิ่ง กุลิสและเพื่อนๆ จึงเข้าไปกราบขอคำแนะนำในการเดินทางต่อ นักบวชถามพวกเขาว่า พวกเจ้าเดินทางมาเพื่อหาไม้จันทน์อันล้ำค่า หรือเดินทางมาเพื่อหาสิ่งที่ล้ำค่ายิ่งกว่านั้นในตัวเอง คำถามนี้สร้างความฉงนให้กับกลุ่มวัยรุ่นผู้มุ่งหวังความรวย กุลิสจึงตอบว่า เราต้องการไม้จันทน์เพื่อนำไปสร้างรากฐานฐานะครับท่าน นักบวชหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า ไม้จันทน์นั้นมีอยู่จริง แต่มันจะปรากฏต่อหน้าผู้ที่ใจสงบพอที่จะได้กลิ่นหอมของมันเท่านั้น หากใจเจ้ายังร้อนรุ่มด้วยไฟแห่งความโลภ เจ้าจะมองเห็นเพียงแค่กิ่งไม้ธรรมดาที่ไร้ค่า ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากการจัดการกิเลสในใจให้เป็นระเบียบเสียก่อน การพบเจอนักบวชชราทำให้กุลิสเริ่มตระหนักว่า การสะสมความมั่งคั่งที่พระโพธิสัตว์พยายามสื่อสาร ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่เงินทองหรือวัตถุ แต่มันคือการสร้างทรัพย์สินทางปัญญาและจิตวิญญาณ เขาสั่งให้ทีมหยุดพักเพื่อทำการตรวจสอบทรัพยากรที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำดื่ม และสภาพจิตใจของทุกคน ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เขตหุบเขาอสูรที่ลึกที่สุดในวันรุ่งขึ้น เราจะไม่ไปต่อด้วยความกลัว แต่เราจะไปต่อด้วยแผนการที่รอบคอบ กุลิสกล่าวกับเพื่อนๆด้วยความมั่นใจที่ต่างจากวันแรก นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่ได้มีแค่เรื่องปาฏิหาริย์แต่เป็นเรื่องของการใช้สติ ปัญญา และการบริหารจัดการชีวิตตามหลักคำสอนของพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จในทุกยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็นโลกในพุทธกาลหรือโลกในปัจจุบัน
แสงสว่างยามเช้าที่ส่องลอดผ่านพุ่มไม้หนาทึบในหุบเขาอสูรมิได้ทำให้ความหนาวเหน็บเจือจางลง กุลิสและคณะเดินทางเริ่มก้าวเข้าสู่เขตแดนที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุด พื้นที่แถบนี้เต็มไปด้วยไอหมอกที่ปกคลุมหนาแน่น จนมองไม่เห็นทางข้างหน้าเกิน5 ก้าวซึ่งในทางธรรมเปรียบเสมือนโมหะ หรือความหลงผิดที่คอยปิดกั้นวิสัยทัศน์ในการตัดสินใจ
ในขณะที่คณะเดินทางกำลังหาเส้นทางลัดเพื่อไปยังยอดเขาที่เชื่อว่าเป็นแหล่งของไม้จันทน์ พวกเขาได้พบกับกลุ่มพาณิชย์กลุ่มหนึ่งที่กำลังเร่งรีบเดินทางกลับออกมา หัวหน้ากลุ่มพาณิชย์นั้นมีท่าทางลุกลี้ลุกลน แต่ในมือกลับถือถุงอัญมณีประกายระยิบระยับ พ่อหนุ่ม อย่าไปทางเส้นหลักเลย มันช้าและเต็มไปด้วยอันตราย หัวหน้ากลุ่มพาณิชย์กระซิบด้วยเสียงแหบพร่า ข้ามีเส้นทางลัดที่ตัดตรงสู่ใจกลางหุบเขา ที่นั่นไม้จันทน์ขึ้นหนาแน่นเหมือนหญ้าแพรก ข้าแค่ผ่านมาครู่เดียวก็ได้กำไรมหาศาล จนแทบแบกไม่ไหวแล้ว ลูกศิษย์คนหนึ่งในทีมชื่อทัตตะ เริ่มตาเป็นประกาย เขาคิดถึงการเข้าถึงทรัพยากรที่เร็วที่สุด เราควรตามพวกเขาไปนะกุลิส ถ้าเราช้ากว่านี้ คนอื่นอาจจะคาดการตลาดและตัดหน้าเราไปก่อน แต่กุลิสนึกถึงคำสอนของอาจารย์ทิสาปาโมกเรื่องการประเมินความเสี่ยง เขาจำได้ว่าของฟรีและดีมักไม่มีในโลก ทำไมท่านถึงบอกทางลัดนี้แก่เรา ทั้งที่มันเป็นขุมทรัพย์ล้ำค่า แล้วทำไมกลุ่มของท่านถึงมีสภาพอิดโรยและบาดเจ็บขนาดนี้ กุลิสตั้งข้อสังเกต แต่ทัตตะไม่ฟังความเห็นทัดทาน เขาและลูกศิษย์อีก3คนตัดสินใจแยกกลุ่มออกไปตามทางลัดนั้น ด้วยหวังจะรวยเร็วกว่าคนอื่น นี่คือภาพสะท้อนของการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง โดยไม่มีความรู้ ซึ่งมักจบลงด้วยความสูญเสีย กุลิสตัดสินใจเดินตามเส้นทางหลักที่อาจารย์แนะนำ แม้จะช้าแต่มั่นคง ไม่นานนัก ท้องฟ้าที่เคยสลัว กลับมืดมิดลงฉับพลัน พายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก จนดินโคลนถล่มปิดเส้นทาง คณะของกุลิสต้องติดอยู่ในถ้ำหินกลางหุบเขา ในสภาวะวิกฤตนี้เองที่กุลิสได้นำหลักทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์มาใช้เป็นแผนสำรอง อุฏฐานสัมปทาคือความขยัน เขาไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่า แต่ใช้เวลาที่ติดฝนในการตรวจสอบและซ่อมแซมอุปกรณ์ อารักขสัมปทาคือการรักษา เขาจัดระเบียบอาหารและน้ำดื่มที่มีจำกัดอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ทีมอยู่รอดได้นานที่สุด กัลยาณมิตรตาคือการมีมิตรดี เขาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม ป้องกันไม่ให้เกิดอาการซึมเศร้าหรือความตื่นตระหนก การที่เรามีประกันชีวิตที่ดีที่สุด คือการมีสติและมีระเบียบวินัยในยามที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน กุลิสกล่าวกับทีมท่ามกลางเสียงฟ้าคะนอง
หลังพายุสงบลง กูลิสและทีมก้าวออกจากถ้ำเพื่อเดินทางต่อ เพียงไม่กี่ลี้ พวกเขาก็พบกับทัตตะและกลุ่มที่แยกตัวไป ทั้งหมดอยู่ในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัว อุปกรณ์เดินทางสูญหาย และที่สำคัญคือพวกเขาถูกหลอกให้เข้าไปในเขตของโจรป่าที่แฝงตัวเป็นพ่อค้า ทางลัดที่ดูเหมือนจะนำไปสู่ความรวย กลับกลายเป็นหลุมพรางที่ทำให้พวกเขาต้องเสียทั้งเวลาและทรัพย์สิน กูลิสไม่ได้ซ้ำเติม แต่เขาแชร์ทรัพยากรส่วนที่มีอยู่ให้กับเพื่อน เขาสอนให้ทัตตะเห็นว่า ความสำเร็จที่ไม่มีรากฐานของการตรวจสอบความถูกต้อง คือความสำเร็จที่เปราะบางที่สุด เมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงจุดที่ระบุในแผนที่ พวกเขาไม่ได้พบกับไม้จันทร์ที่วางกองอยู่ให้เก็บง่ายๆ แต่ต้องปีนขึ้นไปบนหน้าผาสูงชัน ที่ต้องใช้ความอดทนและพละกำลังอย่างมาก ที่นั่น กูลิสพบไม้จันทร์ต้นหนึ่งที่แผ่กิ่งก้านอย่างสง่างาม กลิ่นหอมของมันทำให้จิตใจที่เหนื่อยล้ากลับมาสดชื่นทันที มันไม่ใช่ไม้ที่ใครก็เก็บได้ แต่มันคือรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านบททดสอบของความอดทน และการตัดสินใจที่ถูกต้อง นี่ไม่ใช่แค่ไม้จันทร์ กูลิสจับที่ลำต้นไม้ แต่นี่คืออนุสาวรีย์แห่งความเพียรพยายาม และการวางแผนที่มั่นคง ในตอนนี้กูลิสได้เรียนรู้ว่า ความล้มเหลวของผู้อื่น สามารถเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้แก่เราได้ หากเรามีสติในการสังเกต การสร้างรากฐานที่มั่นคงไม่ได้มาจากโชคลาภแต่มาจากวินัยในการจัดการทรัพยากรและจิตใจ กูลิสและเพื่อนๆ เริ่มต้นช่วยกันเก็บกู้ไม้ล้ำค่าอย่างเป็นระบบ โดยคำนึงถึงการอนุรักษ์เพื่อให้ไม้เหล่านี้เติบโตต่อไปได้ ซึ่งเป็นการปูทางสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือในตอนหน้า
หลังจากที่กูลิสและทีมสามารถรวบรวมไม้จันทร์ล้ำค่าได้ตามเป้าหมาย ภารกิจต่อไปที่ยากยิ่งกว่า คือการลำเลียงทรัพยากรเหล่านี้กลับสู่เมืองพาราณสี เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ทว่าข่าวการค้นพบขุมทรัพย์นี้ได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ดึงดูดทั้งกลุ่มพ่อค้าที่จ้องจะเอาเปรียบ และเหล่านักเลงเจ้าถิ่นที่รอเก็บค่าตบเท้า ระหว่างทางกลับ คณะของกุลิสต้องผ่านหมู่บ้านริมน้ำที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการขนส่งสินค้า ที่นี่กุลิสได้พบกับเศรษฐีธนัญชัย ผู้กว้างขวางในแถบนั้น ซึ่งกำลังประสบปัญหาครอบครัวเรื่องสุขภาพของบุตรชายที่ไม่ยอมกินยอมนอน และขาดแรงจูงใจในการใช้ชีวิต ทัตตะ ลูกศิษย์ที่เคยพลาดพลั้งในตอนก่อน เสนอให้รีบเดินทางผ่านไปเพื่อป้องกันความเสี่ยง แต่กุลิสกลับมองเห็นโอกาสในการสร้างต้นทุนทางสังคม เขาจำคำสอนของพระโพธิสัตว์ได้ว่า การช่วยเหลือผู้อื่นในยามวิกฤต คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความจริงใจ ซึ่งหาซื้อไม่ได้ด้วยเงินทอง กุลิสเข้าพบเศรษฐี และใช้หลักจิตวิทยาที่เรียนมาจากสำนักตักศิลา ในการพูดคุยกับบุตรชายของเขา เขาไม่ได้สอนธรรมะแบบยัดเยียด แต่ใช้วิธีเล่าเรื่องการเอาตัวรอดในป่า และการจัดการความกลัว จนบุตรชายเศรษฐีกลับมามีพลังใจอีกครั้ง เพื่อเป็นการตอบแทน เศรษฐีธนัญชัย ได้มอบเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ และจัดหาหน่วยรักษาความปลอดภัยให้กับคณะของกุลิสทำให้การลำเลียงไม้จันทร์ที่เคยดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากลำบาก กลายเป็นการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัยอย่างยิ่ง นี่คือผลลัพธ์ของการทำดี กูลิสอธิบายให้เพื่อนร่วมทีมฟัง หากเรามุ่งแต่จะเอาผลกำไรเข้าตัว โดยไม่เหลียวแลคนรอบข้าง เราก็ต้องแบกภาระทุกอย่างไว้บนบ่าเพียงลำพัง แต่เมื่อเราให้ เราจะได้พันธมิตรที่ช่วยขยายฐานความสำเร็จของเราให้กว้างไกลขึ้น เมื่อเดินทางถึงท่าเรือหลักก่อนเข้าเมืองพาราณสี คณะของกุลิสถูกสกัดโดยกลุ่มพาณิชย์คู่อริ ที่พยายามใช้ข้อกฎหมายท้องถิ่นที่บิดเบือน มาบีบบังคับให้กุลิสขายไม้จันทน์ในราคาที่ต่ำกว่าตลาด โดยอ้างเรื่องภาษีและการผ่านทาง ในสถานการณ์นี้กุลิสไม่ได้ใช้กำลังตัดสิน แต่ใช้ทักษะการเจรจา และหลักฐานจากการบันทึกบัญชีที่ชัดเจน เขาชี้ให้เห็นว่าการกระทำของกลุ่มพาณิชย์คู่อริ จะส่งผลเสียต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในเมืองพาราณสีอย่างไร หากข่าวนี้แพร่ออกไป ด้วยความช่วยเหลือจากเครือข่ายเพื่อนๆ ที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ที่สาปาโมกในสายงานต่างๆ ทั้งในส่วนของข้าราชการและที่ปรึกษากฎหมายทำให้กุลิสสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ
เหตุการณ์นี้ทำให้ชื่อเสียงของกุลิศโด่งดังไปทั่ว ไม่ใช่ในฐานะพ่อค้าที่ร่ำรวย แต่ในฐานะผู้นำที่มีคุณธรรม และมีไหวพริบในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน เขาเริ่มเข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่จำนวนไม้จันทน์ที่เขามี แต่คือบารมีและความน่าเชื่อถือที่เขาได้สร้างขึ้นระหว่างทาง เขาริเริ่มโครงการสร้างศูนย์เรียนรู้ในหมู่บ้านที่ห่างไกล เพื่อสอนวิธีการคัดเลือกพันไม้ และการแปรรูปสินค้าให้กับชาวบ้าน ซึ่งเป็นการสร้างคุณค่าให้กับอุตสาหกรรมนี้ในระยะยาว กุลิศได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า หลักธรรมเรื่องกัลยาณมิตรตา หรือการมีมิตรที่ดี และการเป็นมิตรที่ดี คือกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนความสำเร็จในระดับมหภาค การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นจากการบังคับ แต่เกิดจากการสร้างความร่วมมือที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน ในขณะที่ไม้จันทร์ถูกลำเลียงเข้าสู่คลังสินค้า กุลิศได้รับจดหมายจากอาจารย์ที่สาป่าโมก ที่มีข้อความสั้นๆว่า เจ้าได้ผ่านการทดสอบเรื่องการครองคนแล้ว บททดสอบสุดท้ายคือการครองใจตนเองในยามที่รุ่งเรืองที่สุด
เมื่อกุลิสนำไม้จันทน์เข้าสู่กรุงพาราณสี ความหอมและคุณภาพของไม้นั้นโด่งดังไปถึงพระราชวัง สินค้าของเขาถูกประมูลไปในราคาที่สูงเป็นประวัติการณ์ทำให้กุลิสกลายเป็นมหาเศรษฐีหนุ่มในชั่วข้ามคืน ชีวิตของเขาแวดล้อมไปด้วยความสะดวกสบายและชื่อเสียง แต่ในใจของเขากลับนึกถึงคำเตือนสุดท้ายของอาจารย์ที่สาปาโมกที่ว่า จงครองใจตนเองในยามที่รุ่งเรืองที่สุด ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมหลายคนเริ่มหลงระเริงไปกับความฟุ่มเฟือยและกิเลสที่มาพร้อมกับความรวย กุลิสกลับเลือกที่จะจัดสรรทรัพย์สินของเขาอย่างมีระบบ เขาไม่ได้เก็บเงินไว้เพียงเพื่อความสุขส่วนตัว แต่เขาได้แบ่งทรัพย์สินออกเป็นส่วนๆ ส่วนที่ 1 เพื่อขยายกิจการและสร้างงานให้แก่ผู้คน ส่วนที่ 2 เพื่อดูแลสุขภาพและสวัสดิการของคนในทีมที่ร่วมลำบากกันมา ส่วนที่ 3 เพื่อการกุศลและการทนุบำรุงศาสนา ส่วนที่ 4 เป็นเงินสำรองเพื่อความมั่นคงในระยะยาว เขาสร้างหอธรรมไม้จันทน์ขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่เยาวชนฟรี โดยเน้นสอนวิชาชีพ ควบคู่ไปกับคุณธรรม ซึ่งเป็นการทำที่ส่งผลดีต่อสังคมในวงกว้าง วันหนึ่ง ขณะที่กุลิสนั่งอยู่ท่ามกลางคลังสมบัติของเขา เขาเริ่มตระหนักว่าความสุขจากวัตถุนั้นมีขีดจำกัด ความตื่นเต้นในวันที่ได้รับเงินก้อนแรกนั้น ค่อยๆ จืดจางลง เขาเริ่มตั้งคำถามถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิต เขาจึงตัดสินใจกลับไปหาพระโพธิสัตว์ที่สำนักตักกศิลาอีกครั้ง ในฐานะศิษย์ผู้ประสบความสำเร็จที่สุด พระโพธิสัตว์มองดูศิษย์รักแล้วถามสั้นๆว่า กุลิส ตอนที่เจ้าไม่มีอะไรเลยในป่า กับตอนนี้ที่เจ้ามีทุกอย่าง สิ่งใดที่ทำให้เจ้านอนหลับได้สนิทกว่ากัน คำถามนี้เหมือนแสงสว่างที่ปักกลางใจ กุลิสเข้าใจทันทีว่าความมั่งคั่งภายนอกคือเครื่องมือ แต่ไม่ใช่คำตอบของความสุขที่แท้จริง การยึดติดในทรัพย์สินต่างหากที่เป็นภาระหนักอึ้งกว่าการแบกไม้จันทน์ขึ้นเขาเสียอีก กุลิสตัดสินใจจากโลกธุรกิจ เขาแต่งตั้งทีมบริหารที่มีคุณธรรมขึ้นมาสืบทอดกิจการ แล้วหันไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายขึ้น เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องการใช้ชีวิตอย่างสมดุลให้แก่ผู้คน ท่านสอนว่า ความรวยที่แท้จริง คือการมีจิตที่พอ และความมั่นคงที่แท้จริง คือการมีปัญญาที่รู้เท่าทันโลก เขาสอนเรื่องการสั่งสมบุญกุศลและสติ เพราะในวันที่ลมหายใจสุดท้ายมาถึง ไม่มีอัญมณีหรือไม้ล้ำค่าใดที่จะติดตามเราไปได้ มีเพียงร่องรอยแห่งความดีที่เหลือทิ้งไว้ เป็นตำนานให้คนรุ่นหลังได้เดินตาม เมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงจุดจบ พระพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกว่า กลุ่มลูกศิษย์ที่หลงระเริงและทำตามทางลัดในวันนั้น กลับชาติมาเกิดเป็นเหล่าภิกษุผู้ประมาท ทัตตะ ผู้ที่เรียนรู้จากความผิดพลาด กลับชาติมาเกิดเป็นพระอานนท์ กุลิส ผู้ที่มีความเพียรและปัญญา กลับชาติมาเกิดเป็นพระสารีบุตร และอาจารย์ทิสาปาโมก ผู้ชี้ทางสว่างให้แก่ทุกคนในครั้งนั้น ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง บทส่งท้ายสำหรับช่องลุงกัปตัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การดำรงชีพในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันนั้น ความเพียรและความฉลาดในการจัดการเป็นสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือการไม่ลืมตัวตนและจุดหมายที่แท้จริงของชีวิต การสร้างความมั่งคั่งต้องควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นคงในจิตใจ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ทรัพย์สินที่ประเสริฐที่สุดคือ อริยทรัพย์ที่จะคุ้มครองเราไปทุกภพทุกชาติ